มีเสียงเปิดประตูและเสียงวิ่งที่ชั้น2นะครับแสดงว่ามีคนมาแล้วนะ เฮ้ยเขาเช็คว่ะ ต้องนิ่งไว้นะครับ แบบนี้ต้องนิ่งไว้นะอย่าขยับ เฮ้ยมีคนเฉย สนับสนุนโดย Redpotion บริการเติมเกมทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงตี 1นี่คือโปรโมชั่นของเกม Arena Breakout ผมบอกได้เลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน นอกจากนี้ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกเพียบเลย หากใครสนใจเติมเกมก็สามารถทักไปที่เพจ Redpotion รับเติมเกมหรือว่าแอดไลน์ไปที่ Redpotion มีแอดด้วยนะสวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับเป็นเซตจากคลิปที่แล้วเลยนะสำหรับเกาะ6นี้ก็ไม่สามารถเอาลงตลาดได้นะครับเพราะว่าค่าเกาะมันต่ำนะถ้าเป็นแบบนี้ก็เอาไปเล่นต่อนะครับ ส่วน map ที่ผมจะเล่นเนี่ยก็จะเป็น map ทีวีใหญ่นะครับหรือว่าทีวี 80,000 นะ โอ้โหเกิดตรงนี้คือจุดเดือดเลยนะครับผมจะเลี่ยงการปะทะต้นเกมนะ เดี๋ยวผมจะเล่นช่วงท้ายเกมนะครับ ถ้าเกิดจุดเดือดตรงนี้ผมโดดมาเล่นข้างล่างหรือว่าโดดมาแอบข้างล่างแล้วกันนะครับ เติมยาก่อนแล้วกันนะ รอดูก่อนว่าจะมีศัตรูมาหรือเปล่านะครับ เซฟวีตรงนั้นขอเลี่ยงแล้วกันนะ ถ้าเกิดตรงนี้มันไปไหนไกลไม่ได้อยู่แล้วบางทีก็อาจจะมีคนเกิดข้างล่างนะครับ ถ้าเราวิ่งไปไกลเนี่ยมีโอกาสตุยสูงนะเพราะว่ามีแต่จุดเกิดศัตรูรอบๆทั้งนั้นเลยนี่ข้างหน้ามาแล้วนะครับ เมื่อกี้เขาวิ่งมา4คนนะครับขอเก็บทีละคนไปก่อนนะ ต้องเปลี่ยนจุดเล่นนะครับไม่งั้นศัตรูจะรู้จุดที่เราอยู่นะ เพื่อนเขาจะบอกว่าเฮ้ยเราอยู่ตรงไหนนะครับถ้าเก็บได้สักคนเนี่ยต้องเปลี่ยนจุดเล่นทันทีนะ พอเพื่อนเขาไปไกลแล้วเราก็ค่อยมาเก็บของนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงท้ายเกมแล้วนะตอนนี้เงียบทั้งแมปเลยนะครับสำหรับของคนนี้ก็ไม่เยอะนะครับเป็นเซ็ต 80,000 พอดีเหมือนกับเราเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นตัวต้นเกมนะยังไม่ใช่ตัวที่รวยนะครับตัวที่รวยจะอยู่ช่วงท้ายเกมนะ แล้วตีที่เหลือในแมปนี้นะครับพากันไปออกตรงโกดังนะถ้าผมวิ่งไปโกดังเนี่ยมันก็มีโอกาส50ที่จะได้เซตนะครับ เดี๋ยวผมเล่นเอาชัวร์ดีกว่าผมได้มาแล้วเซตหนึ่งขอกลับไปดีละกันนะครับ โอ้โหเกมนี้เกิดตรงนี้เลย แล้วเราจะไปไหนได้บ้างครับเนี่ยออกขวาแล้วกันเดี๋ยวไปแอบที่เดิมนะครับ เฮ้ยมีคนเฉย เขามาเยอะว่ะแบบนี้ต้องเอาระเบิดขวางไว้ก่อนนะ เอาระเบิดเราไปไหนเนี่ย แล้วใครเขาพาเครื่อง GT 200 มาใส่ในช่องระเบิดครับเนี่ย ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมเกมที่แล้วตุยเพราะเครื่อง GT 200 เลย ส่วนเกมนี้เราจะไปไหนดีครับเนี่ย เดี๋ยวหาที่แอบก่อนแล้วกัน ต้นเกมผมจะไม่ลุยนะไม่บู๊ไม่ลุยต้นเกมนะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยผมก็จะนั่งดูซีรีส์นะ ในระหว่างที่ผมนั่งดูซีรีส์เนี่ยผมจะพยายามจำจุดที่เวฟขึ้นนะครับหรือว่าจำจุดที่ตำแหน่งศัตรูอยู่นะถ้าใครไม่เคยเล่นแผนที่ทีวีเนี่ยก็จะหลอนเสียงบอทหน่อยเพราะว่าบอทเนี่ยมันยิงกันทั้งเกมเลย ขอเติมยาก่อนนะเกมที่แล้วลืมเติมยาตอนเดินเกมนะฮะถ้าขาดำมันก็จะวิ่งไม่ออกนะฮะ ฟังจากเสียงเนี่ยคือศัตรูเนี่ยอยู่ทางขวานะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปทางซ้ายนะทางซ้ายปลอดภัยเพราะว่าไม่มีเสียงศัตรูนะครับ เวลาเดินเนี่ยก็ต้องระวังซ้ายขวาที่ดีนะครับ บางทีอาจจะมาจังหวะที่เราไปตั้งตัวก็ได้นะ บางทีก็เจอศัตรูเดินมาแบบโบ๊ะบ้าก็มีนะครับ ก็พยายามมองดูดีๆครับรอบๆศัตรูอาจอยู่ได้ทุกที่นะสำหรับแผนที่ทีวีนะครับ ถ้าเราจะวิ่งนะครับก็ต้องฟังเสียงดีๆนะถ้าไม่มีเสียงศัตรูอยู่ใกล้ๆเนี่ยค่อยวิ่งนะครับ อันนี้วิ่งหาที่แอบก่อนนะครับ จุดนี้เป็นที่แอบค่อนข้างดีนะถ้าใครมาออกตรงนี้นะครับถ้าไม่เช็คตรงนี้ดีๆนะอาจตุยได้นะครับก็อย่าลืมเช็คกันด้วยนะ ส่วนการเช็คนะครับผมแนะนำให้เช็คด้วยระเบิดที่มี damage นะเพราะบางทีคนที่ดักอยู่อาจจะใช้ M61 ก็เป็นได้นะวิ่งไปนี่โป้งนัดเดียวคือร่วงเลยนะ ใครที่อยากรู้จุดดักจุดเช็คต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง AnyZONE ด้วยนะครับ อย่างตรงนี้ก็ดักได้เช่นกันนะครับก็อย่าลืมเช็คกันด้วยนะ เพราะคลิปที่แล้วผมก็ได้เซต6จากการดักตรงนี้เลยนะครับ
A few moments later.
ถ้ามีคนสับสวิตช์ทางออกโกดังแบบนี้นะครับแนะนำให้ไปดักตรงโกดังทันทีนะเพราะคนออกเขาจะไปออกโกดังซะส่วนใหญ่นะครับ เหมือนมีคนอยู่บนหัวผมด้วยนะครับ สังเกตจากเว็บมีคนกำลังวิ่งออกตรงโกดังนะครับ เดี๋ยวพยายามฟังอยู่นะครับเฮ้ยมีคนวิ่งออกครับเนี่ยข้างหน้าเราน่าจะไม่ทันแล้วนะ ดูจากเว็บเนี่ยคือออกไปแล้วนะครับ ตัวที่ออกโกดังนี่คือออกไปแล้วตัวหนึ่งนะ ต้องรอดักตัวที่อยู่บนหัวเรานะครับ ส่วนเวลาจะวิ่งแนะนำให้วิ่งตอนที่มีเสียงปืนดังนะฮะ ส่วนประตูตรงนี้แนะนำให้ปิดไว้นะครับถ้ามีคนวิ่งมาเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเขาเปิดประตูนะ พอมาถึงตรงนี้แล้วแนะนำให้เดินเก็บเสียงนะครับ เพื่อความเนียนนะ ถ้าเราวิ่งศัตรูจะระแวงตรงนี้ครับเขาจะไม่กล้ากลับนะหรือไม่เราก็อาจจะโดนเช็คอีกทีนึงนะครับ เราทำเหมือนว่าเฮ้ยเราไปแล้วนะเรากลับแล้วนะอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวหาที่แอบก่อนนะครับ สังเกตนะครับมูลค่าของคือศูนย์นะผมไม่ได้ฟาร์มเลยครับเกมนี้ อยู่ยันสุดเกมเลยยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยก็คือรอดักอย่างเดียวนะครับ แล้วการดักในเกม Arena Breakout ไม่ผิดกฎของเกมนะครับไม่ว่าจะดักยังไงดักตรงไหนไม่ผิดกฎนะครับแล้วก็ไม่โดนแบนด้วยนะฮะถ้าดักแล้วผิดกฎดักแล้วโดนแบนเนี่ยผมน่าจะโดนก่อนเพื่อนเลยนะ มีคนมานะครับ มีเสียงเปิดประตูด้วย น่าจะเป็นบอท ถ้าบอทต้องเคลียร์นะครับ โอ้โหฉีกไปหนึ่งแผลนะครับถ้าเกมนี้ไม่มีคนกลับตรงนี้นะผมก็จะเอาของบอทกลับนะครับ เอาไว้เป็นทุนในเกมถัดไปนะ ถ้าโดนบอทเนี่ยเราก็ต้องเติมให้เต็มนะบางทีเราอาจจะรอดเพราะ HP เหลือ1ก็ได้นะครับต้องเติมให้เต็มไว้ตลอดนะ นี่ผมก็จะเติมให้เต็มหลอดเลยนะครับ มันเหมือนมีคนเหลือว่ะทุกคน เห็นไหมมันมีเสียงยิงจากชั้น2อยู่ไกลๆนะฮะ เดี๋ยวขอเติมกระสุนรอแล้วกันนะครับกระสุนมันไม่เต็มแม็กนะฮะ ถ้าเต็มแม็กเนี่ยค่อยสบายใจหน่อยนะครับ มีเสียงเปิดประตูและเสียงวิ่งที่ชั้น2นะครับแสดงว่ามีคนมาแล้วนะ เฮ้ยเขาเช็คว่ะ ต้องนิ่งไว้นะครับแบบนี้ต้องนิ่งไว้นะอย่าขยับ ถ้าเราขยับเขาจะรู้ตำแหน่งเรานะครับ วิ่งดูก่อนนะว่าเขาตุยหรือเปล่า โอเคไม่เห็นเวฟขึ้นนะครับแสดงว่าน่าจะตุยนะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่เห็นอะไรเลยนะครับเดี๋ยวรอสโมกจางก่อนนะฮะ โอเคเขานอนอยู่ตรงนั้นนะครับ มีคนมาอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวขอปิดประตูก่อนนะฮะเพราะแผนที่ทีวีเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้นะฮะ ก่อนอื่นปิดประตูก่อนแล้วกันนะ ไม่งั้นเราอาจจะโดนดักอีกทีนึงนะครับ มีอะไรบ้างครับเนี่ย โอ้โหของเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บของแล้วก็กลับเลยแล้วกันนะ โอเคมีสายโยงนะครับแล้วก็เป้อีกใบนึงนะเอาอะไรอีกมะ ผมว่าไม่ค้นหาแล้วมั้งเดี๋ยวกลับเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยมันเกาะของเพื่อนเรานี่หว่า กลับดีกว่าครับ ไม่อยากอยู่นานเดี๋ยวตุยนะ บางทีอาจจะมีคนมาตอนวิสุดท้ายก็ได้นะครับ ทีวีเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะโอ้โหเจาะเกาะ5ด้วย ในกระเป๋าน่าจะมีของเพื่อนเราด้วยนะครับคนนี้น่าจะตึงนะเนี่ยน่าจะเก็บมาเยอะครับเป็นไงแผนของผมใช้ได้ไหมครับ เกมนี้ออก 800,000 กันเลยทีเดียว ของคนนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ยเมื่อกี้สายโยงหุ้มเกราะเป็นของเพื่อนเรานะครับก็ส่งกลับเพื่อนของข้างในก็เป็นของเรานะครับของเพื่อนก็จะส่งกลับเพื่อนทั้งหมดเลย ส่วนของในเป้เนี่ยเขาก็จัดระเบียบมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะเราแค่เก็บแล้วก็กลับแค่นั้นเองนะครับ ดูดิของในเป้นี้ก็เต็มแบบแน่นๆเลยนะครับ ของที่ได้มาทั้งหมดนะครับอันไหนขายได้ผมก็ขายลงตลาดทั้งหมดเลยนะ เนี่ยแล้วก็มี H416 ที่ยังไม่ได้ขายนะครับคนนี้ถือมา2กระบอกกันเลยทีเดียวเดี๋ยวก็ค่อยๆทยอยขายไปนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บายบายครับ